รู้ว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยนแปลง แล้วก็ขอบคุณมากที่ให้โอกาสเข้ามาคุยกันค่ะ ขอบคุณจริงๆ
สัมผัสถึงพลังงานความรักได้ไหมความเมตตานะคะหายใจเข้าสัมผัสพลังงานตรงนี้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวดูความโชคดีของเราสิ ดูการที่เราพิมพ์เข้ามาเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเจออะไรก็ขอได้พิมพ์และได้คุยกับครูเห็นไหม ให้เราได้เห็นตัวเองเห็นตัวเองชัดแจ๋วเลยมั้งวันนี้ Discover เห็นตัวเองชัดเลยนะ แล้วเมื่อไรที่เราเห็นตัวเองชัดแล้วเรายอมรับตัวเองนะยอมรับตัวเองทุกเสี้ยวส่วน นี่คือกระบวนการแรกของการเยียวยาค่ะ ไม่หลบไม่หนีไม่ซ่อนมันอีกต่อไป นี่คือพลังของผู้กล้าหาญผู้เข้มแข็งผู้ที่กล้าเผชิญทุกๆปัญหา และน้อมรับยอมรับ โอเคไหม ด่านแรกเลย นะคะแล้วก็อย่าลืมไปฝึกที่ไหวบอกต้องทำยังไงบ้างนะให้ทำยังไงบ้างนะอันที่หนึ่งต้องทำอะไร
ก็ กลับมาอยู่กับตัวเองอยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วก็ทำจิตใจให้เข้มแข็ง แล้วก็เริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลง
ฝึกที่ตรงไหนฝึกที่
ในทุกๆวัน ฝึกที่จิตของเรา
ความคิด แล้วอะไรอีก
ความคิดการกระทำ
คำพูดการกระทำความรู้สึกในทุกๆวันให้บ่อยที่สุด ถูกไหมแล้วมีอะไรอีกคะ
ค่ะ ขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ในวันนี้มีความสุขสบาย
ไหนลอง feeling ตอนนี้สิขอบคุณเนี่ยเป็นไง ที่เรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้
ขอบคุณบ้านหลังนี้ที่ยังให้โอกาสเราได้อยู่อาศัย ขอบคุณที่เป็นสมบัติที่มีค่าทำให้เรามีรายได้ทุกวันนี้ ขอบคุณความรกของทุกสิ่งที่สอนให้เราเข้าใจชีวิต มองเห็นตัวเอง ขอบคุณร่างกายนี้ ที่ยังอยู่กับเรา สนับสนุนเราให้ยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณครูหวาย ที่ทำให้มองเห็นปัญหาของตัวเอง ขอบคุณน้ำตา ที่ช่วยให้เรา รู้สึกดีขึ้น ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณสรรพสัตว์ สรรพชีวิตทั้งหลายที่คอยเกื้อกูล
สุดยอดมากๆแม่เราขอบคุณแบบนี้ไหม มันลงเข้าไปในหัวใจไหมคะว่าเราโคตรโชคดีเลย เราไม่ได้ขาดอะไรเลยเนี่ยเราโชคดีแค่นี้มีอยู่ครบมีกัลยาณมิตรมีคนช่วย เขาไม่เคยทอดทิ้งเราเลย หลงลืมเราเลยลืม ฝึกคลื่นกตัญญูแบบนี้บ่อยๆนี่คือคลื่น abundance แล้วรู้สึกอย่างนี้ข้างในรู้สึกไงบ้างคะ ยิ้มไหมข้างใน มีพลังขึ้นมายังเนี่ย แล้วพลังแบบนี้เราจะ ทำอะไรบ้างให้กับตัวเองเนี่ยบอกเรามาสิ เราอยากทำอะไรให้กับตัวเองจริง
เราก็จะค่อยๆจัดระเบียบของบ้านเรา ทุกวันทุกวัน เท่าที่เราจะมีแรงทำ เราจะสื่อสาร ทุกเรื่องราวที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับผู้อื่น ออกไปให้เขาได้รับรู้ เราจะส่งความรักความเมตตาไปให้กับทุกๆคนที่เราได้พบเห็น เราจะดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้
สุดยอดมากสวยงามเริ่มเห็นแล้วนี่รักตัวเองเป็นยังไงเห็นนะ อ่ะให้ความรักหน่อยได้ไหมเนี่ย มาให้ความรักค่ะเราสิฟังเย่